หาเพลงฟรีไม่มีลิขสิทธิ์มาใส่ในช่อง YouTube ของเราทำยังไงไปดูคลิปนี้ครับ ครับสวัสดีและยินดีต้อนรับเข้าสู่ TWD creater ครับพบกันเป็นประจำทุกๆวันพุธและวันเสาร์นะครับกับรายการ TWD creater พาทำ youtuber นะครับเป็นรายการที่จะมาแนะนำเทคนิคและสาระดีๆเกี่ยวกับการเป็น youtuber หรือว่าการทำ youtuber นั่นเองนะครับวันนี้จะมาแนะนำเกี่ยวกับการหาเพลงประกอบคลิปนะครับใน YouTube หลายๆคนอยากจะได้ sound เพลงนะครับมาประกอบ การพูดในคลิปของเรานะครับอย่างเช่นอาจจะเป็นรายการทำอาหารการพูดนู่นนี่นั่นก็ตามนะครับ เราใช้ sound ดนตรีมาประกอบเพื่อให้คลิปมันดูน่าสนใจขึ้นนะครับหลักๆก็คือให้คลิปมันดูแบบมีอารมณ์ร่วมคนดูมีอารมณ์ร่วม ช่วงซึ้งเศร้าก็เป็นเพลงแบบเศร้าๆนะครับช่วงสนุกสนานก็จะเป็นเพลงมีจังหวะสนุกสนุกหน่อยแบบนี้ทำให้คนดูคลิปเราไม่น่าเบื่อนะครับและอีก ความสำคัญอีกอย่างหนึ่งของเพลงประกอบคลิปก็คือช่วยตัด หมายถึงว่ามันไม่ได้ช่วยตัดมันจะช่วยลดเสียงรบกวนช่วยไปบดบังเสียงรบกวนอย่างเช่นเวลาผมพูดโดยที่ไม่มี sound ดนตรีเนี่ยทุกคนจะรู้สึกว่า มันมีเสียงรบกวนภายนอกใช่ไหมครับมีเสียงซ่าลองเงี่ยหูฟังดีๆว่ามันจะมีเสียงซ่านิดๆอาจจะเป็นเสียงจากระบบไมโครโฟนเสียงฮัมเสียงจีหรือว่าเสียงลมพัดเสียงอะไรข้างนอก ถ้าเรามีแบบว่า เสียงดนตรีมาประกอบแบบนี้ นะครับเราก็จะรู้สึกว่าอ๋อมันมีดนตรีประกอบมาบดบังเสียงน้อยเสียงรบกวนอะไรต่างๆก็จะทำให้ คลิปมันดูแบบว่าหรูหรามากขึ้นนะครับก็วันนี้เข้าเรื่องเลยดีกว่าเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับสำหรับหลายๆคนบอกว่าเพลงฟรี ที่ไม่ติดลิขสิทธิ์ใน YouTube คือเพลงที่เราไปเปิด YouTube แล้วมันก็เขียนว่าเพลงฟรีไม่มีลิขสิทธิ์แบบนี้หรือเปล่านะครับแบบเนี้ย เห็นไหม ต้องบอกก่อนเลยว่าแบบนี้ ไม่เสมอไปว่าจะไม่ติด ลิขสิทธิ์ของ YouTube ถ้าเอามาลงช่อง YouTube ไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่ติดลิขสิทธิ์นะ มันเป็นเพลงที่เขาไม่มีลิขสิทธิ์อาจจะเป็นอย่างอื่นนะครับแต่สำหรับเพลงประกอบของ YouTube ผมจะแนะนำว่าให้เอาเพลงจาก YouTube Studio นะครับ YouTube Studio ก็คืออะไรเป็นเพลงที่ทาง YouTube จัดไว้ให้เราสามารถไป download แล้วก็เอามาใช้ผมบอกเลยว่ามีเยอะมากทั้งเพลงทั้งเอฟเฟกต์เสียงประกอบต่างๆนะครับซึ่งหลายๆคนไม่รู้นะครับเพราะว่า ไม่ค่อยได้เข้าไปดูนะครับใน YouTube Studio เนี่ยผมบอกเลยว่าสำหรับใครที่มีคอมพิวเตอร์ก็สามารถเข้าไปทาง YouTube Studio นะครับ ก็หลังบ้าน YouTube นะเข้าไปแล้วมันก็จะมีให้โหลดแต่สำหรับใครที่ ไม่มีคอมพิวเตอร์ล่ะ ใช้ YouTube Studio แบบแอปพลิเคชันในมือถือได้ไหมแบบนี้มันเข้าไม่ได้มันจะไม่มีฟังก์ชันนั้นอ่ะเนี่ย YouTube Studio แบบนี้มันจะไม่มีนะครับ ซึ่งผมจะแนะนำว่าเราสามารถเข้าทางมือถือได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าเราต้องเข้าผ่านทาง Google Chrome แบบนี้นะครับเข้าไปทาง Chrome เนี่ยนะเข้าไปแล้วก็เข้าไปที่เว็บไซต์ YouTube แล้วก็พิมพ์ว่า YouTube พอเราเข้ามาที่ YouTube ใช่ไหมครับ เราก็เลือกเข้าไปที่ นี่ YouTube Studio แบบนี้ฮะเข้าไป เราก็เข้ามาที่ YouTube Studio แล้วนะครับสำหรับใครที่หน้าตาไม่เหมือนแบบนี้นะครับให้เข้ามาตรงนี้นะฮะจุดสามเหลี่ยมตรงนี้ แล้วให้เลือกเป็นเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อปนะครับก็คือมันจะทำงานเหมือนกับคอมพิวเตอร์ทุกอย่างลองสมมุติผมไม่มีนะ ไม่ใส่เวอร์ชันเดสก์ท็อปมันก็จะกลายเป็น เวอร์ชันธรรมดาเนี่ย แบบเนี้ยมันจะไม่มี เหมือนทำงานเหมือนคอมพิวเตอร์นะครับให้เราเลือกเป็นเวอร์ชันเดสก์ท็อปก่อนแบบนี้นะครับพอเข้าใจไหมครับมันก็จะตัวมันจะเล็กหน่อย แต่ว่ามันจะมีเหมือนคอมพิวเตอร์เลยนะครับเราก็เข้าไปที่ YouTube Studio แบบนี้ แล้วเพลงอยู่ตรงไหนนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูนี่นะครับที่มันเขียนว่าคลังเพลง และเสียงเห็นไหมครับ ตรงนี้ เราเข้าไปเลยตึง เพลงเพียบนะครับเห็นไหม แต่มันเป็นเพลงภาษาอังกฤษนะลองดู เราสามารถใส่ตัวกรองตรงนี้ได้เนี่ยประเภท อารมณ์นะครับศิลปินนะครับเนี่ยสมมติว่าเราต้องการเพลงเศร้าเราก็กรองเฉพาะอารมณ์เศร้าแบบนี้ก็จะได้จากเพลงเศร้ามา หรือ เราจะกรอง เพลงalternative นี่ก็จะได้เพลงแบบ alternative มาแบบเนี้ย เราสามารถใส่ตัวกรองได้ลองฟังเพลงดู เป็นไงครับแบบนี้ไม่มีลิขสิทธิ์แน่นอนนะครับเพราะว่าเป็นเพลงที่โหลดมาจาก YouTube แน่นอนวิธีการ download ก็กด download ตรงนี้ได้เลยเนี่ย ผมจะ download ให้ดู นี่กำลัง download ไฟล์เรียบร้อยครับง่ายไหมฮะ ดาวน์โหลดแค่นี้เองวิธีการ download เราก็ download เป็น MP3 เรียบร้อยนะครับ มันก็จะอยู่ในไฟล์เครื่องเวลาเราเอาไปตัดต่อวิดีโอเราก็สามารถเอาไปใส่ได้เลยนะครับ มันมีหลายอย่างมากนะเดี๋ยวผมจะให้ดูถ้าเราปิดตัวกรองไป มีเยอะมากเราสามารถเลือก นี่ ผมจะให้ดูว่ามันจะมีชื่อแท็กประเภทอารมณ์ศิลปินระยะเวลานะครับ เป็นยังไงบ้างครับ เพลงประกอบคลิปเยอะแยะมากมายที่เราจะเอามาลงคลิปในช่อง YouTube ของเราได้แบบฟรีๆไม่มีลิขสิทธิ์แน่นอนสามารถเปิดสร้างรายได้ได้นะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ยังไงก็อย่าลืมนะครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง แล้วก็เลือกทั้งหมดให้กับช่อง TWD creater ด้วยครับ จะได้เป็นกำลังใจดีๆในการทำคลิปต่อไปฮะวันนี้ต้องลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ